ต้นเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเคยเล่นเกม Pinball เกมนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีการออกแบบมาอย่างดีแล้วก็ละเอียดมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่ลูกบอลตัวฟลิปเปอร์ข้างล่างนะคะ ที่เป็นตัวโยกถูกคิดมาแล้วนะคะ ทั้งในเรื่องของหลักจิตวิทยา และก็เรื่องของวิศวกรรมนั่นเองค่ะ เขาบอกว่า Pinball ที่เราเห็นกันในทุกวันนี้นะคะ มันมีรากมาจากเกมที่ชื่อว่าบาร์กาเทลนะคะ ในฝรั่งเศสช่วงศตวรรษที่ 18 ค่ะ เกมนี้เนี่ยจะใช้โต๊ะเอียง หมุดนะคะ แล้วก็ลูกบอลเหล็กเล็กๆเนี่ยให้กลิ้งลงหลุมเพื่อทำคะแนนค่ะ แต่ว่าต่อมาในปี 1871 นะคะ คุณมอนทกิวเนี่ยเขาก็ได้ใส่สปริงค่ะ ยิงลูกบอลแทนตัวไม้คิวเนาะแล้วก็ทำให้โต๊ะเอียงมากขึ้นนะคะ เพื่อเพิ่มความรวดเร็วในการเล่นค่ะ และต่อมานะคะ สิ่งที่เปลี่ยนตัวเกม Pinball เนี่ยจากเกมพึ่งโชคเนี่ยเป็นเกมที่ต้องใช้ทักษะในการเล่นเกมมากยิ่งขึ้นเนาะก็คือการเพิ่มตัวฟลิปเปอร์เข้ามาในปี 1947 โดยคุณแฮร์รี่แมปค่ะฟลิปเปอร์เนี่ยคืออะไรนะคะฟลิปเปอร์เนี่ยก็คือตัวโยกเนาะที่อยู่ตัวด้านล่างของเกม Pinball นะคะเขาบอกว่าฟลิปเปอร์ในช่วงนั้นเนี่ยมีมากถึง 6 อันเลยนะคะแล้วก็ยังวางกระจายอยู่หลายจุดในโต๊ะของเกม Pinball นี้ด้วยนะคะจนกระทั่งในปี 1960 ค่ะ คุณสตีฟเนี่ยก็มาออกแบบใหม่นะคะแล้วก็ลดตัวฟลิปเปอร์เนี่ยให้เหลือแค่ 2 อันค่ะการมีฟลิปเปอร์เพียงคู่เดียวที่ฐานโต๊ะนะคะจะทำให้การควบคุมลูกเหล็กเนี่ยมันมีความท้าทายที่จะไม่ให้บอลมันตกถึงพื้นเนี่ยมันก็จะมีมากขึ้นนะคะเราก็จะรู้สึกตื่นเต้นกับการเล่นเกมมากขึ้นค่ะและอีกหนึ่งดีไซน์ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือตัวลูกบอลเหล็กนั่นเองค่ะสาเหตุที่ใช้ตัวลูกบอลเหล็กเนี่ยเพราะว่าน้ำหนักแล้วก็ความเฉื่อยของโลหะนะคะจะทำให้การเคลื่อนที่บนโต๊ะเอียงเนี่ยมันมีความเสถียรมากขึ้นนะคะเพราะถ้าเกิดเราใช้ลูกบอลยางหรือว่าลูกบอลพลาสติกเนี่ยมันก็อาจจะเบาเกินไปนะมันทำให้มันเด้งไม่ค่อยมีทิศทางสักเท่าไหร่แม้กระทั่งความเอียงของโต๊ะ Pinball เนี่ยก็เป็นสิ่งที่คาดการณ์มาแล้วเช่นเดียวกันนะคะเขาบอกว่าความเอียงของโต๊ะ Pinball เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 6.5 ถึง 7 องศานะคะซึ่งเป็นมุมที่ทำให้ลูกบอลเหล็กเนี่ยไม่ไหลเร็วจนเกินไปหรือว่าช้าจนเกินไปนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะเป็นกิมมิคเลยนะคะก็คือเสียงของลูกเหล็กที่ไปกระทบกับตัว bumper target ต่างๆนี่แหละ bumper กับ target ในที่นี้นะคะก็คือตัวที่ช่วยให้เราทำคะแนนเวลาอยู่ในเกม Pinball นะคะมันจะเกิดเสียงติ๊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 งแบบนี้นะคะพอลูกเหล็กเนี่ยมันไปกระแทกเนี่ยมันก็จะเกิดเสียงนี้ขึ้นมาค่ะและตำแหน่งของตัว bumper target ต่างๆเนี่ยก็ถูกวางนะคะให้สร้างเส้นทางความเป็นไปได้ที่หลากหลายด้วยเช่นเดียวกันค่ะเพราะเขาบอกว่าการวางตัว bumper target ต่างๆเนี่ยยังบังคับให้ผู้เล่นนะคะต้องมีการวางแผนการยิงที่แม่นยำมากขึ้นนะคะแล้วก็แต่ละจุดเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงหรือผลลัพธ์ที่แตกต่างกันค่ะเช่นถ้าคุณเลือกที่จะยิงให้มันเด้งไปจุดนี้เนี่ยคุณอาจจะได้คะแนนสูงมากๆเลยนะแต่ว่าโอกาสที่ลูกบอลจะตกมาถึงพื้นเร็วขึ้นเนี่ยก็อาจจะมีมากกว่าเช่นเดียวกันค่ะจากเกมบนโต๊ะไม้ในศตวรรษที่ 18 นะคะก็กลายมาเป็นเกมที่หลายคนเนี่ยรู้จักกันไปทั่วโลกเลยนะคะและนี่ก็คือเรื่องราวเบื้องหลังของการออกแบบตัวเกม Pinball นะคะที่ถูกคิดมาแล้วอย่างละเอียดนะคะเพื่อให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถเล่นเกมได้แบบติดงอมแงมเลยค่ะฝากทุกคนนะคะติดตามรายการสิ่งประดิษฐ์คิดได้ในทุกช่องทางของ Creative Talk เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่า YouTube Channel ค่ะฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกด See First นะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใน EP หน้าค่ะและสุดท้ายนะคะใครที่ต้องการที่จะติดต่อสปอนเซอร์รายการนะคะสามารถติดต่อได้ที่เพจ Creative Talk เลยค่ะแล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ